สวัสดีค่ะทุกคน เควสส้มสัปดาห์ที่ เก้า ของ Fortnite Chapter ที่ สอง ซีซั่นที่ เจ็ด มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง Get Sloan's orders from a payphone เราจะต้องไปรับคำสั่งจาก ดอกเตอร์ Sloan ที่ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญ ก็เพื่อนๆจะไปที่ตู้โทรศัพท์ที่ไหนก็ได้นะคะ แต่อย่างของทรายเนี่ย มันเป็นทางผ่านที่จะไปที่เมือง Catty Corner ดังนั้นทรายก็เลยจะมาลงที่ตรงตู้โทรศัพท์ที่ทรายปักไว้แล้วกันนะคะ ก็พอมาถึงหน้าตู้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี quest นี้ใช่ไหมคะ ก็จะต้องไปกดรับโทรศัพท์ก่อน จากนั้นมันจะมีเมนูจุดๆๆขึ้นมา เพื่อนๆก็แค่กดคุยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะผ่าน quest นะคะ พอดีของทรายเนี่ย ที่มันเป็นเครื่องหมายตกใจทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าของทรายมันเป็นการอัดไว้ก่อนที่ quest มันจะเข้านะคะ มันเลยจะมีหน้าจอแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าวิธีการนะคะ ก็เหมือนกันแค่ไปรับ quest ที่ตู้โทรศัพท์ เพื่อนๆก็จะผ่าน quest แรกอันนี้แล้วค่ะ Equip a detector, then disable an alien billboards in one match. เพื่อนๆจะต้องไปสวมใส่อุปกรณ์ค้นหา จากนั้นก็จะต้องไปปิดบิลบอร์ดของเอเลี่ยน ทั้งหมดนี้จะต้องทำในตาเดียวกันนะคะ ก็คิดว่า quest นี้เนี่ยมันน่าจะทำได้หลายๆเมืองที่มันมีเอเลี่ยนบิลบอร์ด ซึ่งน่าจะเป็นแบบพวกเมืองใหญ่ๆอะนะคะทรายจะพาไปดูที่เมือง Misty Meadows แล้วกันนะ ที่ Misty Meadows นี้นะคะ จุดของไอ้ detector กับป้ายบิลบอร์ดเนี่ยจะอยู่ค่อนข้างใกล้กันมากๆ ดังนั้นมันก็จะทำง่ายหน่อยนะคะ ทีนี้พอมาถึง Misty Meadows แล้วนะคะ ก็มาที่บริเวณน้ำพุนี้ ไอ้เจ้า detector เนี่ยที่เพื่อนๆจะต้องไปกดสวมใส่มันนะคะ มันจะอยู่ที่น้ำพุเดินวนหานิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าลงมาตรงตำแหน่งทรายแล้วไม่เห็น เมื่อเพื่อนๆเก็บ เอ้ย เพื่อนๆเพื่อนๆใส่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้วิ่งขึ้นบันไดมาเลยค่ะ เพราะว่าบิลบอร์ดมันอยู่ใกล้ๆเลย แล้วก็เลี้ยวขวานะคะ เสร็จแล้วเราจะเจอบิลบอร์ดอันใหญ่ๆ ตรงนี้หนึ่งอันเข้าไปกด interact นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นตัว E ค่ะ พอเพื่อนๆไปใส่ equipment มาก่อน แล้วก็มากดที่บิลบอร์ดก็จะเป็นการผ่าน quest ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าจะต้องทำทั้งสองอย่างนี้ให้เสร็จภายในตาเดียวกัน ไม่สามารถทิ้งไปทำตาต่อไปได้นะ ข้อที่ สาม collect resources in Holly Hatchery เพื่อนๆจะต้องไปเก็บพวก material ในการ build ที่เมือง Holly Hatchery จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อย หน่วย ทรายไม่แน่ใจว่าคำว่า collect เนี่ยมันรวมกับการที่เราได้พวก material จากการเปิดกล่องหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเอาชัวร์ๆก็ไล่ตีต้นไม้นะคะ เพราะว่า หนึ่งร้อย หน่วยเนี่ยตีแป๊บๆก็ได้แล้ว อย่างทรายมาลงที่ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ตีพุ่มข้างๆเห็นไหมคะ แป๊บเดียวได้ หนึ่งร้อยสิบหก เลย เพื่อนๆก็สามารถทำได้ในตาเดียวกันเช่นกันค่ะ ขอขายของแป๊บหนึ่งนะคะ support กันได้ง่ายๆ โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่าง พอมาถึงหน้านี้พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย แล้วก็กด Accept จากนั้นก็ซื้อสินค้าได้ตามปกติเลยค่ะ หรือจะ Donate ผ่าน True Money Wallet ที่อยู่ทางด้านขวาบนก็ได้นะคะ ข้อที่ สี่ Eliminate Trespasser เพื่อนๆจะต้องไปฆ่า Trespasser หรือผู้บุกรุกจำนวนทั้งหมด สาม ตัว วิธีที่หาง่ายๆนะคะ อย่างแรกก็ไปที่เมือง Holly Hatchery เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีเจ้า Trespasser เดินตระเวนไปมาในเมืองเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยค่ะ เมื่อมาถึงเมืองแล้วก็ให้ทำการหาอาวุธก่อนนะคะ เพราะว่า Trespasser มันจะถือปืน Chimera Gun อยู่ที่ตัวตลอดเมื่อมันเห็นคนนะคะ มันก็จะคิดว่าทุกคนเนี่ยเป็นศัตรู แล้วมันก็จะทำการโจมตีก่อนค่ะ ดังนั้นก่อนที่จะเข้าไปบวกกับมันให้หาอาวุธก่อน อีกทริคนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากที่จะให้ Trespasser มัน alert นะคะ เพื่อนๆก็ไปให้ปรสิตเนี่ยงับหัวนะคะ แล้วมันจะมองว่าเป็นพวกเดียวกัน เมื่อเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ย มันก็จะไม่ทำการเปิดเราก่อนค่ะ ทีนี้บางจุดนะคะ เราอาจจะไม่เห็น Trespasser ก็เดินไปทั่วๆเมืองหน่อยค่ะ บางทีมันก็จะอยู่ใกล้กันสองตัวก็มี ทีนี้ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วก็ให้รีบทำการโจมตีแล้วก็ฆ่ามันให้ตาย ถ้าสมมติมันน็อกใช่ไหมคะ มันยังไม่ตายทันทีเนี่ยก็จะต้องรีบซ้ำก่อนนะ เผื่อว่าเราตายหรือว่าเพื่อนมันตัวอื่นๆเนี่ยมันมาชุบค่ะ เรายังอยู่ในข้อ สี่ อยู่นะคะ อีกวิธีหนึ่งที่เราจะไปหาเจ้า Trespasser ได้ก็คือไปยังเมืองที่มีชื่อสีม่วงๆ เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยมันจะมี ยู เอฟ โอ บินอยู่เหนือเมือง ยู เอฟ โอ ที่มันบินอยู่เหนือเมืองนี้นะคะ มันก็จะมี Trespasser เป็นคนบังคับลำละหนึ่งตัว ดังนั้นเมืองหนึ่งมันมีสามลำใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราจัดการได้หมดทุกลำเนี่ย มันก็จะเก็บ quest ได้ครบเลยค่ะ มาถึงเมืองแล้วนะคะ ให้หาอาวุธที่ยิงระยะไกลๆได้ อย่างเช่นพวกปืนกลนะคะ เพราะว่าเราจะต้องยิงยานให้ตกก่อน พอยิงยานตกแล้วเนี่ย มันก็จะมีเจ้า Trespasser เดินออกมาแล้วค่อยไปฆ่ามันค่ะ ก็ต้องระวังเรื่องการโจมตีจาก ยู เอฟ โอ ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะโดน damage ประมาณ สามสิบ แล้วก็มันจะกระเด็น ทีนี้ยานตกแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเห็นว่ามี Trespasser ออกมา ก็ทำการยิงแล้วก็พยายามฆ่ามันให้ได้นะคะ ข้อที่ ห้า รองสุดท้ายแล้วนะคะ Place a bioscan in alien biome เราจะต้องไปวางสแกนเนอร์ในพวกโซนของ เอเลี่ยน จะพาไปที่ Holly Hatchery นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าที่เมืองอื่นเนี่ยมันมีหรือเปล่า แต่ที่นี่นะคะก็จะมีให้ทำอย่างเพียงพอแน่นอน เข้าใจว่าจะต้องไปกดวางแค่อันเดียวนะคะ เพื่อนๆมาถึงเมืองแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้ไปที่กลางเมืองที่ร้านขายของนะคะ ที่เป็นตึกใหญ่นะคะ ตึกกลางเมืองที่อยู่ใกล้กับรถชุบเนี่ย มาทางด้านหลังนะคะ เพราะว่าไอ้ Bio Scanner มันจะอยู่ที่นี่ เห็นตรงที่ทรายลงใช่ไหมคะ มันจะอยู่ข้างหน้าทรายเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะไม่เห็น เพราะว่าอันนี้ยังไม่เข้าเนาะ Quest มันยังไม่เข้า มันเป็นโหมดปกติ เดี๋ยวทรายจะพาไปดูใน replay นะคะ ว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไง ก็หน้าตาของ Bioscanner จะเป็นแบบนี้นะคะ Location เนี่ยมันก็เป็นจุดที่ทรายบินไปลงค่ะ อย่างที่ทรายบอกเพื่อนๆ เข้าใจว่าทำอันเดียวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทรายจะพาไปดูอันที่สอง แล้วก็อันที่สามที่มันอยู่ในเมืองนี้ด้วย ก็จุดที่สองนะคะ ขึ้นมาจากร้านค้านะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึง เราจะเห็นบ้านที่มีต้นไม้เอเลี่ยน มันจะอยู่ที่ตรงพื้นตรงต้นไม้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามองไปทางขวาเนี่ย มันจะเป็นฝั่งตรงข้ามกับต้นไม้ใหญ่ค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดที่สองที่สามารถมาเก็บได้ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปดูจุดที่สาม แต่เข้าใจว่าทำอันเดียวนะคะ เก็บอันเดียว ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของเมืองเลยค่ะ ปุ๊บนะคะ นี่นะคะ มันจะอยู่ที่ตรงต้นไม้เหมือนกัน ก็ให้สังเกตไอ้ที่มันเป็นถังๆอะไรก็ไม่รู้ที่มันวางอยู่สามอันนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ Place Spy Probes เพื่อนๆจะต้องไปวางอุปกรณ์สอดแนม ซึ่ง location ของมันเนี่ยจะมีหลายจุดทั่ว map เลยค่ะ เพื่อนๆจะต้องไปวางแค่สามอันเท่านั้น และเมื่อเรากดแถบแผนที่ขึ้นมาแล้วกดไปที่ Quest แล้วก็คลิกที่ชื่อ Quest นะคะ มันก็จะแสดง location บอกเลยว่าแต่ละอันมันอยู่ตรงไหนบ้าง เลือกไปอันที่ตัวเองสะดวกนะคะ ถ้าเกิดว่าไปโซนตรง Misty Meadows เนี่ยก็จะดีหน่อยเพราะว่าแต่ละอันมันอยู่ค่อนข้างใกล้กัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหน้าตาของไอ้เจ้า Spy Probe เนี่ยมันเป็นยังไง ทรายมาที่ Satellite Station นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยพอทรายเก็บตรงบนเขาแล้วใช่ไหมคะ เดินเข้าไปขึ้น Launchpad ที่ Satellite Station แล้วก็ไปจุดต่อไปที่ใกล้ๆได้เลย นี่แวะเปิดกล่องทองนิดนึงนะคะ ทีนี้พอเปิดแผนที่ดูก็จะเห็นว่าจุดที่ทรายอยู่เนี่ยมันเก็บไปแล้วมันก็จะหายไป ก็ดูว่าตัวเองอยู่ใกล้ตรงไหนจุดต่อไปก็เดินทางไปตรงนั้น มันไม่จำเป็นจะต้องทำในตาเดียวกันนะคะ เพื่อนๆสามารถแบบทำตาละอันก็ได้ คือกะว่าไปลงเมืองใหญ่เล่นไปตามปกติใกล้ๆแล้วค่อยไปเก็บก็ได้นะคะ ก็ขึ้น Launchpad แบบนี้นะคะ แล้วก็บินไปจุดต่อไปได้เลย อย่าลืมปิงไว้เพื่อที่จะได้ไม่หลงทาง และถ้าเกิดว่าใครที่แบบงงๆว่า เอ๊ะ ทำไมทรายอัปโหลดคลิปใหม่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่าข้อที่หกเนี่ย ไอ้คลิปอันที่แล้วมันมีข้อมูลผิดพลาด พอเข้าไปทำในเกมแล้วมันกลายเป็นว่าคนละ location คนละแบบ คนละอันกันแบบไกลมากๆเลยนะคะ ดังนั้นทรายก็เลยจะต้องไปเก็บ footage อันนี้ใหม่ แล้วก็ทำการ render ใหม่ แล้วก็อัปโหลดใหม่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อีกที่หนึ่งก็ช่างมันแล้วกันเนอะ สมมุติว่าทรายเก็บครบไปแล้วแล้วกันนะ ก็ขอให้เพื่อนๆเล่น Fortnite กันอย่างสนุกสนาน ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดกันเพื่อที่เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะคะ ทรายไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ